พระพุทธเจ้าตรัสว่า ปิยโตชายเตโสโก ความโศกเศร้าย่อมเกิดจากของรัก มิใช่เพราะการรักเป็นสิ่งผิด แต่เพราะใจเราเผลอยึดไว้แน่นเกินไป เมื่อวันหนึ่งต้องพลัดพราก ใจที่ยึดจึงเจ็บ หากรู้จักรักอย่างมีสติ เข้าใจความไม่เที่ยงของชีวิต ความรักนั้นจะไม่กลายเป็นบาดแผลในใจ
พระพุทธเจ้ามิได้ทรงห้ามการยึดติด แต่ทรงสอนให้รู้จักการปล่อยวาง เพราะทุกสิ่งที่เรารักล้วนมีวันเปลี่ยนแปลง มีวันต้องจากไป ผู้ที่เห็นความไม่เที่ยง ย่อมไม่โกรธฟ้า ไม่โทษโชคชะตา แต่เรียนรู้จะวางใจให้เบาลงก่อนวันที่ต้องสูญเสีย ความรักที่มีปัญญากำกับ จะไม่ทำให้ใจแตกสลาย แม้ในวันที่ต้องพลัดพราก